สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาสวนมาไร่มานากันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย ทุกคนเห็นข้างหลังไหมคะคืออะไร เขาคือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งซึ่งเขาจะขึ้นจะไต่อยู่บนคันนานะคะ ส่วนข้างล่างข้างหลังนี้เลยก็ จะเป็นร่องน้ำนะคะ เป็นร่องน้ำซึ่งจะอยู่ข้างๆข้างๆนา วันนี้ก็ มาปิดช่องน้ำให้กับแม่ มาปิดช่องน้ำให้กับแม่ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาเก็บผักบุ้ง ก็พอมียอดอ่อนๆให้ได้กินบ้างนะคะ เก็บไปกินกัน เก็บไปรับประทานกัน แล้วก็อาจจะไปผัดน้ำมันหรือว่าจะไปผัดผักบุ้งก็ได้ผักบุ้งไฟแดงหรือว่า จะ เป็นผัดน้ำมันจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ประโยชน์เขาเยอะนะคะ ผักบุ้ง นี่ที่เราเก็บมาได้ ก็จะประมาณนี้ ยอดเขาก็จะงามๆนะคะ งามๆมากเลย นี่ก็ ในนั้นก็จะเป็นนานะคะ นาฝนตกน้ำก็ขังนะคะ ขัง ตกมาเมื่อวันสองวันก่อน น้ำกำลังขังก็เลยต้องมาปิดช่องน้ำให้กับแม่ เราก็จะเลยมาดูผักบุ้งมาเด็ดผักบุ้งกัน นี่เก็บสดๆจากนาเลยนะคะ ทุกคนผักบุ้ง มีผักบุ้งกินเป็นอาหารมื้อเย็นแล้ว ก็ เดี๋ยวจะไปทำอาหารอะไรกัน เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน จะผัดจะต้มจะทอดหรือว่า จะไปทำแกงคั่วผักบุ้ง เพราะว่าผักบุ้งเขาจะมีประโยชน์เยอะนะคะ ประโยชน์ต่อสายตาบำรุงสายตาได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วย ในระบบขับถ่ายได้ดี ใครกินผักบุ้งหรือว่ากินผักเยอะๆเนี่ยจะ ช่วยในเรื่องของลำไส้นะคะ ช่วยให้ลำไส้เรา ย่อยได้ดี แล้วก็ระบบขับถ่ายเราก็จะดีด้วย กินผักเยอะๆนะคะ กินผักเยอะๆทดแทนการกินเนื้อ ลดเนื้อลงบ้างนะคะ เพราะว่า ถ้ากินเนื้อเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ระบบย่อยหรือว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ย ถ้าลำไส้อายุเยอะนะลำไส้ของเราไม่แข็งแรง ลำไส้ของเราไม่ดีเนี่ย หรือคนที่อาจจะเป็นพวกโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเงี้ย ระบบย่อยไม่ดีเนี่ย ก็จะลำบากนะคะ กินพวกเนื้อเยอะๆนะคะ เราก็หันมากินผักกันเยอะๆนะคะ ผักอะไรก็ได้ ยิ่งถ้าเป็นผัก ตามฤดูกาลนะคะ ตามฤดูกาลจะดีมากๆเลยนะคะ อย่างเราเนี่ยก็จะหาผักนะคะ ผักบุ้งนา ผักตำลึง หัวปลีบ้างนะคะ ที่อยู่ในไร่ในนาของเรา อะไรที่พอ หากินในสวนในไร่ของเราเราก็นำมากินได้นะคะ อันนี้เราก็เก็บผักบุ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาของ น้าข้างเคียง เขาก็ ทำมาได้สัก เดือนได้แล้วมั้งคะ นาก็เขียวนะ เขียวแล้ว แต่ว่าของเรานี่คือยังไม่ได้ทำ เราก็มาหาปิดช่องน้ำอะไรก่อน เดี๋ยวถ้ายังไง เดินกลับก่อนนะคะทุกคน เดินบนคะนาเดี๋ยวตกร่องน้ำ ไปก่อนละค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ